สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะครับ วันนี้เรานำเสนอรถ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฮะฟังไม่ผิดนะครับ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดเท่านั้นนะครับผมราคานี้เน้นๆเลย เป็นรถไม่มีประวัติติดแก๊สนะครับ Aveo สวยๆ สีดำลงตัว แม็กเดิมๆครับ สวยๆครับ หน้าท้ายไม่มีประวัติชนหนักแต่อย่างใดนะครับ ห้องเครื่องใสๆภายในสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่บวก แวต ครับ ราคาเดียวบัตรประชาชนใบเดียว ขับขับขี่กลับบ้านเลยนะครับ รถคันนี้จอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ รถเข้ามาใหม่นะ หายากมากครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เลยนะครับ พร้อมใช้ขับขี่ เอาไปรับส่งลูกก็ได้นะครับ ขับขี่ยาวๆยิ่งดีนะฮะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ คันนี้เครื่องดีนะครับ ดูแลง่ายๆนะครับ ใครสนใจพร้อมนะฮะ จอง สามพัน บาทผ่านร้านเท่านั้นครับ จองง่ายๆได้คิวแรกเลยนะครับ คันนี้รีบด่วนครับ รถมันสวยมันตรงปกราคามันถูกครับ ต้องรีบนะฮะ ย้ำนะครับ เพราะคนมองหาคันนี้เยอะแยะเลยนะฮะ รวมถึงเซลล์ออนไลน์เนี่ยมีมากกว่า สามร้อย คนเลยนะฮะนะครับ ลงปุ๊บเนี่ยจองปั๊บจบเลยครับ บางคนดูช่องของเราเพิ่งมาดูนะ อยากได้มากแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ทันครับ ดังนั้นใครที่ดูมาถามผมเลยนะ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ จองเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับ ได้รับรถแน่นอนครับ คันนี้สวยๆครับ